คลิปนี้เราจะมาจัดอันดับ ห้า นักเตะที่มีค่าพลังการรับลูก ที่ดีที่สุดในตำแหน่ง จี เค กันนะครับ สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้เราจะมาจัดอันดับ ห้า นักเตะที่มีค่าพลังการรับลูก ที่ดีที่สุดในตำแหน่ง จี เค กันนะครับ เราก็นำมาดูนะครับว่า ในตำแหน่ง จี เค นี้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า ที่มีค่าพลังการรับลูกที่ดีที่สุดบ้างนะครับ ส่วนคาซิลาสนี่เราไม่นับนะครับ เพราะค่าตัว สิบล้านเก้าแสนนี่แพงไปนะครับ เราจะมาดูนักค่าตัวนักเตะที่ไม่เกิน ห้า ล้านบวกลบนะครับผม เราก็มาดูกันนะครับว่า สิบ ตัวนี้ใครจะติดอันดับ top ห้า กันบ้างนะครับผม มาเริ่มที่อันดับที่ห้านะครับ อันดับที่ห้ามีสองตัว ก็มาดูอันดับที่ห้าตัวที่หนึ่ง ตกเป็นของ ออสเตกานะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัย โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า สัญชาติเยอรมนี ค่าพลังการรับลูกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม skill boost การตอบสนอง มีการเพิ่มค่าพลังการรับลูก ถ้าเราบวก skill boost level ยี่สิบ ออสเตกาก็จะมีค่าพลังการรับลูกอยู่ที่ หนึ่งร้อย สี่สิบแปด เลยนะครับ ไปครับเราไปดูอันดับที่ห้าตัวที่สองกันนะครับ ตกเป็นของชไมเคิลนะครับ หรือว่าแคสเปอร์ชไมเคิล โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า สัญชาติเดนมาร์ก มีค่าพลังการรับลูกอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ส่วน skill boost การรับลูก มีการเพิ่มค่าพลังการรับลูกมาด้วยนะครับ ถ้าเราบวก skill boost level ยี่สิบ ชไมเคิลก็จะมีค่าพลังการรับลูกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เลยนะครับ ก็ยังถือว่าน่าใช้นะครับสำหรับกิจกรรมฟุตบอลโลกนะครับผม ไปครับ เราไปดูอันดับที่สี่ อันดับที่สี่ ตกเป็นของ กุนลาซี่ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัย สัญชาติฮังการี มีค่าพลังการรับลูกอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ส่วน skill boost การรับลูก มีการเพิ่มค่าพลังการรับลูกมานะครับ ถ้าเราบวก skill boost level ยี่สิบ กุลาซี่ก็จะมีค่าพลังการรับลูก อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เลยนะครับ แหม ก็ได้อันดับที่สี่ไปนะครับสำหรับกุลาซี่ ไปครับเราไปดูอันดับที่สาม ตกเป็นของ มิงโยเลตนะครับ มิงโยเลต ถ้าอ่านผิดก็ขออภัย โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า สัญชาติเบลเยียม มีค่าพลังการรับลูกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ส่วน skill boost การรับลูกมีการเพิ่ม ค่าพลังการรับลูกมาด้วยนะครับ ถ้าเราบวก skill boost level ยี่สิบ มิงโยเลตก็จะมีค่าพลังการรับลูก อยู่ที่ หน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เลยนะครับ ก็สำหรับกิจกรรม ยู ซี แอล ก็ถือว่ามาแรงมากๆเลยนะครับ สำหรับนักเตะตัวใหม่ ถือว่าน่าใช้นะครับผม ไปครับ เรามาดูอันดับที่สองกันนะครับผม อันดับที่สอง ตกเป็นของ เตียโก้ คอสตานะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า สัญชาติโปรตุเกส มีค่าพลังการรับลูกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ส่วน skill boost การรับลูก มีการเพิ่มค่าพลังการรับลูกมาด้วยนะครับ ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ คอสตาก็จะมีค่าพลังการรับลูกอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เลยนะครับ ถือว่าน่าใช้อยู่เหมือนกันนะครับ ไปครับ เรามาถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วนะครับผม อันดับที่หนึ่งตกเป็นของเกตป้านะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า สัญชาติสเปน มีค่าพลังการรับลูกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ส่วน skill boost การรับลูกมีการเพิ่มค่าพลังการรับลูกมาด้วยนะครับ ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ เกตป้าก็จะมีค่าพลังการรับลูกอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เลยนะครับ เกตป้าก็ได้อันดับที่หนึ่งของค่าพลังการรับลูกที่ดีที่สุดในตำแหน่ง จี เค โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า แล้วนะครับ ก็โอเคครับผมสำหรับการจัดอันดับ ห้า นักเตะที่มีค่าพลังการรับลูกใน โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม